ทำบั๊กที่โคตรแปลกใน book heaven Roblox อ่ะ ล็อกรถก่อนดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวคน เดี๋ยวมีคนมาขโมยรถ อย่างแรก ให้ ให้เอารถบรรทุกออกมาก่อน เดี๋ยวรถบรรทุกอยู่ไหนหาก่อน เอ้า ไม่เจอ อ๋อ นี่ไงเจอละ หลังจากนั้นให้กดปุ่มเขียว เนี่ยตรงนี้เลย แล้วก็ขับรถออกไปก่อน เอาผิดทาง อ่า ออกไประยะที่มัน ที่ ที่มันไม่ ไม่โดนรถนี้ โอเค ออกออกโอเค ประมาณตรงนี้เลยก็แล้วกัน หลังจากนั้นก็กลับไปที่หลังรถบรรทุกก็คือ ตรงนั้นนั่นแหละ โอเค แต่ก่อนจะไป ต้องเสกม้ามาด้วย เดี๋ยวมาอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ นี่ไง ขับรถเข้าไป เอ้า ไม่ได้อะเอาใหม่ โอ้ เปิดรถก่อนดีกว่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันไปทางนี้ดิบัว ไปไปไปเอาไม่ค่ะมา อ่ะ เนี่ย รถมันจะสั่นอย่างนี้นี่แหละ เออตาโคตรแปลกเลย รถสั่น รถสั่น เข้ายากนะ เออขับได้ด้วย โคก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  ขับรถสั่น โคกโคก ใครเห็นแล้วก็ต้องงง คนในเซิร์ฟเห็นแล้วต้องงงแน่นอน อันนี้เซิร์ฟปกติ ไม่ใช่เซิร์ฟวีโอเคออกมาได้สักที ยังมีอีกแบบหนึ่งนะ อยากให้เราเธอว้าว <laughs> เออนี่แหละ บ๊ายบายเอ้าติด ติดแล้ว โอ้ โอ้ช่วยด้วยผมติดอ่ะ โอเคเป็นบั๊กที่แปลกเหมือนกันนะ โอเคบ๊ายบายมา มาเพื่อจะ จะสร้างบั๊กให้ดูนี่แหละ โอ้ยอยากทำบั๊กอันนี้อีกอะ ทำอีก ทำอีก เออเนี่ยครับ สามสองหนึ่ง เอา เอาไม่ไปอ่ะ ต้องทำให้มันตรงก่อนเหรอ โอเค ก็ได้ เอ้า รถมาทำอะไร โอเคทำใหม่กัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถบรรทุก เสกรถบรรทุก โคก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  ไป ขับไป โคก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  โคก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  หัน หันมาหน่อย เปิด บอกให้เปิด ไม่เปิดเนี่ย กดทำไมอ่ะ เอ้ย ไม่เปิดอ่ะ ไม่เปิดอ่ะเอ้ยไม่เปิดแล้ว เอา เอาเปิดเออเอา เอา ขับ ขับรถเข้าขับรถเข้า โก๊กโก๊กโก๊ก เอา เดี๋ยวดูสภาพรถดิ โอ้โห โอเคขับรถโคตรแปลกดีกว่า นี่ขับรถโคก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  โคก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  คนที่ซื้อเนี่ยเห็นก็น่าจะงงแล้วในชีวิตจริงนะน่าจะพูดว่าเฮ้ยทำไมรถมาขับอย่างนั้นได้วะ อ่ะ เฮ้ยไอ้รถตำรวจหน้าโง่ หยุดนะ ข้าจะจับแก เป็นไรอ่ะ นี่ของใครอ่ะ ได้เวลาได้เวลา คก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  เพื่อน นายนายต้องเอาเออ ม้ามาด้วยนะ เพื่อนพยายามพยายามเข้าโอเค ว้า ช่วยเพื่อนทำว้ากระเด็นเลยกระเด็น <laughs> เพื่อนออกนอกแมปยังไง ฮะ ไม่รู้แหละ เอาแล้วเพื่อนไปไหนอ่ะ โอเคลบรถก่อน แล้วก็ทำใหม่อะทำใหม่อีก ห้า โมฮ่าฮ่า โอ้ ทำไมดีกว่า โอเค ตอนนี้ เออ ก็แค่นี้แหละ โอเค เอารถออก หลบ เอาหลบ โอเค กลับไปหารถ บั๊กอย่างนี้ชอบอ่ะ สนุกดี ขี่ม้าเอาไม่มาเปิดก่อนดีกว่า เปิด เอา มาดิว้า เอา เอาทำไมคว่ำอ่ะ เอา คว่ำรถคว่ำ อยู่ข้างล่างไงบ้างรถ โอ้มองไปไปไปไม่ได้เลยอ่ะ โอเคบ๊ายบายนะทุกคน